ยางยี่สิบสี่ สายปัญญาง ในตำนาน สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ คนสวนชวนคุยเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของยางยี่สิบสี่กันหน่อยครับเพราะมีพี่น้องเนี่ยขอมา แต่บอกได้เลยครับถ้าบ้านผมเนี่ยพูดได้ว่ายางในตำนาน
ใช่แล้วครับนะ ถ้าพูดถึง ยางยี่ห้อยี่สิบสี่เนี่ย ก็กล่าวได้ว่าแต่บ้านผมนะเป็นตำนานไปแล้วละครับนะ เพราะว่าที่ แปลงใหญ่ๆหรือว่าที่ปลูกกันตั้งแปลงเนี่ย ก็ได้โค่นล้มกันไปนะในช่วงสักประมาณ สิบกว่าปียี่สิบปี ที่แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนโน้นนะครับนะยี่ห้อยางแต่บ้านผมก็จะปลูก อกร้อยจะเป็นส่วนใหญ่ รองลงมาก็ยี่สิบสี่แหละครับนะ จากนั้นก็ ก็มีพวกสองสามห้าบ้างนะครับ ทีนี้ครับมีพี่น้องนะอยากจะฟังข่าวคราวข้อมูลนะของยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่มีภาพตัวอย่างของต้นยาง ที่มันเต็มตั้งแปลงนะ <laughs> แต่ก็จะพูดถึงประสบการณ์นะครับที่ ผมเคยเห็นแล้วก็เคยเรียนรู้จากคนที่เขาปลูกยี่สิบสี่มานะครับ คือข้อมูล ก็อาจจะมีสักสองประเด็นนะครับก็คือ ข้อดี และข้อด้อยนะหรือว่าข้อเสีย ของยางยี่สิบสี่นะครับทีนี้เรามาดูนะ ข้อดีของเขาก่อนนะครับ ของยางยี่สิบสี่ คือยางยี่สิบสี่เนี่ยพี่น้องครับ มันจะมีลักษณะสันฐานนะครับ คล้ายๆ กับยางสองห้าหนึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยครับนะคล้ายนะครับ ถ้าเรามองผิวเผินเนี่ย ก็คล้ายๆกันนะครับลักษณะลำต้นเอ่ยกิ่งเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับจริงๆผมก็ทำคลิป นะเปรียบเทียบให้ดูเลยเดี๋ยวจะใส่การ์ดไว้ให้พี่น้องดูกันนะครับ ก็ดีนะครับเด่นๆเลยของยางยี่สิบสี่ ก็คือแน่นอนครับเป็นยางที่มีความ ทนต่อโรคครับคืออันนี้คือชัดเจนนะผมเองก็ได้เห็นมานะสมัยก่อนเนี่ย คือยางไงครับนะสายพันธุ์ยางเนี่ยเขาก็จะมีโรคประจำของเขานะอย่างที่พี่น้องรู้นั่นแหละก็คือโรคใบร่วง ที่มันจะมาในช่วงฤดูฝน ของทุกปี ซึ่งแน่นอนครับ พอโรคใบร่วงมาเนี่ยมันก็จะมีโรค หน้าเปื่อยหน้าปังนะตามมาติดๆกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโรคใน เวอร์ชั่นเดียวกัน ส่วนยางที่มันมีความ อ่อนไหวต่อโรคใบร่วงเป็นอย่างมากเนี่ยก็คือยางอกร้อยนะครับ ยางยี่สิบสี่เขาไม่ค่อยโดนนะ และทีนี้ครับ พอโรคใบร่วงผ่านไปนะทีนี้มันก็จะมีโรคหน้าเน่านะครับ ตามมาติดๆเลย ยางหกร้อยเนี่ยโอ้ยหน้าเนี่ยผุปังกันนะ แต่ยางยี่สิบสี่ ไม่โดนอีกครับนะ ขนาดว่า สวนยางแปลงยางอยู่ถึงกันเนี่ยครับนะ ก็ไม่เป็นไร อาจจะมีบ้างแหละเล็กๆน้อยๆนะครับนะแต่ก็ไม่เปื่อยไม่ปังเหมือนกับยางหกร้อยนะครับ นี่คือความทนทานต่อโรคของยางยี่สิบสี่นะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้เป็นยางยี่สิบสี่นะครับ คือผมปลูกแปลงนี้จริงๆแล้วมันเป็นยางหกร้อยนะครับ แต่ต้นเนี้ยมัน ก็ได้ปะปนมานะครับ ผมก็เคยทำคลิปนะเปรียบเทียบกับสองห้าหนึ่งให้พี่น้องดูไปแล้วนะคลิปหนึ่ง นะ มันมีความคล้ายกันครับกับสองห้าหนึ่ง พอต้นเขาโตขึ้นนะ ความแตกต่างมันอยู่ตรงที่เปลือกผิวสัมผัสนะครับตอนกรีดนะครับนะ แต่ตอนที่ต้นเขาเล็กๆอยู่นะ จนจนขนาดเนี้ยต้นขนาดเนี้ยก็ยังมีความคล้ายกับสองห้าหนึ่งอยู่นะครับเนี่ยพี่น้องดูครับ นะ เวลาเราไปซื้อกล้ายางมาปลูกพี่น้องครับนะมันก็จะได้ยี่ห้ออื่นปะปนมาด้วยแหละครับนะ เป็นปกติครับ คือบางทีคนตำกล้ายางอะครับนะก็อาจจะมีการจัดวาง นะตอนที่มีคนมาเลือกซื้อต้นกล้ายางเนี่ยบางทีอาจจะจัดวาง เรียกอะไร ลำมาไว้นะ <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ผมก็เลยได้ไปต้นหนึ่ง ยี่สิบสี่เนี่ยต้นดีครับโอ้ย แต่ทีนี้เรามาดูตรงข้อด้อยกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ข้อด้อยเนี่ย คือยางยี่สิบสี่เขาเป็นยางที่มีลักษณะ น้ำยางเนี่ย จะข้นเหนียวครับเรากรีดลงไปเนี่ยครับนะ ยางเขาก็ มีลักษณะการนะเขาเรียกอะไรถ้าเป็นแถวบ้านผมก็เรียก ตัดแล้วหยิกมีด มันหยิกมีดมาเลยคือมันไล่มีดมาเลยนะครับ แต่ปรากฏว่า ไม่นานเนี่ยเดี๋ยวเขาก็งด <laughs> พองดเนี่ยเป็นไงครับทีนี้มัน ก็ลักษณะของการหลั่งน้ำยางนะ มันก็ไม่ไม่นาน ด้วยด้วยลักษณะสภาพน้ำยางที่มันข้นเหนียวนะครับ แต่มันก็จะไปให้น้ำยางในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้น ในช่วงที่ ใกล้จะถึงฤดูผลัดใบ หกร้อยกับยี่สิบสี่เนี่ยเขาจะผลัดใบไม่พร้อมกันนะครับ หกร้อยจะผลัดก่อน แล้วยางยี่สิบสี่ก็ค่อยผลัด ทีหลังนะครับซึ่งในช่วงนั้นเลยครับ ในช่วงที่หกร้อยเขากำลังผลัดใบนะ ยี่สิบสี่เขาก็พอเริ่มพอเริ่ม เขาจะให้น้ำยางเลยครับนะในช่วงนั้นให้น้ำยางดีมากนะครับ อันเนี้ย ผมพูดตามข้อมูลของคนที่ปลูก ยี่สิบสี่นะครับที่เขาตัดยี่สิบสี่มาในสมัยนั้นนะครับ เขาบอกว่า พอมันขึ้นเปลือกที่สอง พอเริ่มขึ้นเปลือกสองนะ การให้น้ำยางก็เริ่มน้อยลงนะครับอันนี้ตามข้อมูลที่คนเขาปลูกยี่สิบสี่เขาให้มานะครับ เขาบอกว่ามันเริ่มให้น้ำยางน้อยลง พอเปลือกสองนะครับ แต่ในลักษณะแบบนี้ครับ ผมคิดว่านะถ้าพี่น้องท่านไหนที่ยังคงปลูกยี่สิบสี่อยู่เนี่ย ก็ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ลักษณะเปลือกสองแล้วมันไม่ค่อยออกเนี่ยขออย่างเดียวคืออย่าให้มันตายนึ่ง ครับ เพราะว่ายางตายนึ่งเนี่ยมันก็มีหลากหลายสาเหตุเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าการที่มันให้น้ำยางน้อยลงในลักษณะที่น้ำยางมันข้นเหนียวเนี่ย ก็มันในสมัยเนี้ยในยุคนี้มันมันมีการแก้ไขได้เยอะนะครับมีวิธีแก้ไขเยอะนะครับนะ เดี๋ยววิธีแก้ไข นะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะที่ถูกผลิตขึ้นมาในยุคนี้ เพื่อมาตอบโจทย์ กับน้ำยางที่มันข้นเหนียวนี่แหละครับ เพราะน้ำยางที่มันข้นเหนียวอย่างที่ผมบอก มันจะทำให้การหลั่งการไหลน้ำยางเนี่ยมันงดเร็ว พองดเร็วมันก็ยางไม่ออกไงครับ เพราะนั้นวิธีแก้ปัญหามันมีแต่ขออย่างเดียวคืออย่าเป็นการตายนึ่งนะครับ ลักษณะหน้ายางตายนึ่งนะพอเราจิกมีดลงไปบนหน้ามันเนี่ย มันไม่มีน้ำยางโผล่ขึ้นมานะหรือว่ามีก็แค่นิดนิดหน่อยหน่อยอย่างเนี้ยไอ้อย่างเนี้ยมันมันยางตายนึ่งนะครับแต่มันจะมา มีสาเหตุมาจากอะไรนั้นอันนั้นมันก็ต้องไปดูนะครับเพราะมันมีหลายสาเหตุ แต่ถ้าในกรณีที่เรากรีดและน้ำยางมันก็ขึ้นมาตามปกติแต่เพียงแค่ว่ามัน มันมันย้อยอยู่แป๊บเดียว <laughs> แล้วมันก็งดไปนะครับไอ้อย่างเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นะในยุคนี้เนี่ยบอกเลยมีเยอะนะครับแล้วเดี๋ยว ผมก็จะคาบเกี่ยว ไปพูดในคลิปของ อกร้อยยอดดำนะ เรามีพี่น้องตามมาหลายท่านนะครับ อกร้อยยอดดำแก้ไขปัญหายังไงดีนะครับกับการที่มันไม่ค่อยออก นะครับเดี๋ยวก็จะพูดในคลิปอกร้อยยอดดำนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ